บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณนะคุณใด หรือว่าสบายดีทุกทุกท่านนะครับผม เอฟ ซี นะ ก่อนค่ำนะครับผมเราเบิ่งป่าโอ้ เอฟ ซี นะ ผมเห็น คุณตาเอาเห็ดละโงกมาสามสี่ดอกเลยเข้าป่าเบิ่งนะครับโอ้ เอฟ ซี เห็ดละโงกออกนะครับผมดูนี่ นี่โอ้โหโอ้โหโอ้ หนึ่งตัวครับหนึ่งตัว หนึ่งตัวหนึ่งตัวโอ้โหโอ้โหนี่ครับ หนึ่งดอกหนึ่งดอกแล้วหนึ่งดอกแล้ว หนึ่งดอกก็รอ พอดีคุณตาเอามาแต่ใส่บยักนะครับดอกมันยังอยู่เฮือนนะผมเลยลองเข้าป่าเบิ่งเอา เอฟ ซี มีแล้วครับนี่ ไม่ มีลูกออกนี่ว่า อุ้ยดอกน้อยครับ ขาวมาแต่ไกลโอ้ เอฟ ซี ละงกนะครับผม โอ้โหดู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  ครับพี่บ่าวไม่มาเนี่ยเท่าแท้มือเศร้านะครับผม อายะว้าว อุ้ย อู้ จะดอกน้อยหน่อยเพราะไอ้ไหมสี่ดอกนะครับผม เอฟ ซี สี่ดอกพอทุก เอฟ ซี บุตรดอกนะครับผมเบิ้ง หาดอกน้อยนะ เอฟ ซี ดู นะโอ้ ว้า เอฟ ซี นะเต็มอายะนะครับผม อ๋อแต่บอกเขามาเนี่ยไม่เท่าแท้มือเศร้านะครับผม เอ้ย เอฟ ซี นะ เอ้ย ดีที่เข้ามานะครับผมเจ๋วเจ๋วเจ๋ว อืม ตั้งกล้องก่อน เอฟ ซี นะ อืม โอ้ย น่าเชื่อน่าเชื่อ โชว์โชว์โชว์ก่อน โอ้ โอ้ย โอ้ย โอ้ยมีบ่มีบ่อีกแม่เลย ดูนี่โอ้ยยากบ่ โอ้ยใหญ่เกิน นะเนาะ แต่บอกมาไม่เท่าแทนมือเท่านะครับผมนี่ โอ้โห กินทางหมู่บ้านไอ้สินี่นะครับ นี่ เราเบา ในกรุงเขานะเนี่ย พอดีมันเพิ่งตกออกมาเนี่ยไอ้เพิ่งออกวันนี้นะผม บรรยากาศมาให้ก็เลยออก โอ้ยอันนี้ สองดอกแรก อุ้ยมึนมึนมาเช้าเต็มมือนี่ ดู อ่า อ่า โอ้ เอาผมดู ดอกใหญ่นะครับผมอีกทีนะวันนี้ต้องมาแต่เช้า อุ้ยอ่ะ โอ้ยวันนี้ วันนี้สามดอกเว้ย ว้าอีกทีนะ ขอบเก่งเลยขอบเก่งเลย ว้าย นี่ครับ นี่อู้ อุ้ยอุ้ย โชว์โชว์กันโชว์กัน อ๋อไอ้นี่ครับ ดอกใหญ่ๆนะดู วันนี้เช้า เอาเยอะแน่นะพรุ่งนี้เช้านะไอ้ที่นะ ว้ายโอเค ถ้าไม่เข้ามาเท่าแท้มือเสานะผมเอฟซีนะ โอ้ เดี๋ยวเอากลับรวมกับอยู่บ้านนะครับ เอฟ ซี นะมีอยู่สองสามดอกคุณตาได้ เออเห็นไหม โอ้ โอ้ ถ้าบอกเขามาเสียใจแท้มือเสาเท่าแท้นะครับผม เอฟ ซี นะ ดีที่เขามานะครับผม เอฟ ซี อ่าโอเคโอเคนะครับผม เอฟ ซี นะ เจอหนึ่งดอกนะครับผม เอฟ ซี นะ พรุ่งนี้เช้าเต็มป่าแน่นะพรุ่งนี้เช้าโอ้โหยังอยากกินวะ โอ้ย ไม่รู้อะไรกินตัวนี้ อะไรเจาะนั่นเป็นแมลง อืม นี่ครับผมดอกเดียวพอละ พรุ่งนี้เช้ามาแต่เช้านะครับผม เอฟ ซี นะ ดู พอแกงเลยพอแกงเลยนะครับผม เจียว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  อืออืออือ เฮ้ย ไม่ใช่นี่ว่า คุณล็อกดาวน์ นี่เปล่าเลยอย่างเจี๊ย น่าจะหมด เอฟ ซี นะ โอเคเนาะประมาณนี้ครับมื้อเช้านี่เต็มปลาแท้นะครับผม เอฟ ซี เห็ดเพิ่งออกนะครับผม เขาปลาแป๊บเดียวพอเลยนะครับนะครับ โอเคผมรอครับรอสวัสดีครับ